สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแตงกวานะคะ มาเที่ยวที่มินิมูร่าห์ฟาร์มจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ฟาร์มควายนมนะคะ ซึ่งมีกิจกรรมให้เด็กๆร่วมสนุกมากมายเลยค่ะ
เดี๋ยวมาซื้อผักแถวนี้ ซื้อผักเต็มเลยเดี๋ยวมาซื้อผักเดี๋ยวซื้อผักแถวนี้
ตรงไหนอะแม่จิ๋มไอ้
สวัสดีค่ะ นำทางไปเลยค่ะ แตงกวาไปไหนจ๊ะเนี่ย
เก็บไข่
เดี๋ยวจะไปเก็บไข่ค่ะ
ที่มินิมูร่าห์ฟาร์มนะคะ ก็มีกิจกรรมแสนสนุกให้น้องๆได้เลือกมากมายเลยค่ะ ซึ่งน้องแตงกวาเลือกเก็บไข่เป็ดไปทำไข่เค็มนะคะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่น้องแตงกวาเลือกก็คือ การจัดสวนถาดนั่นเองค่ะ
แตงกวามาเร็ว มาเลย เย้ เดี๋ยวไว้มานั่งรถไฟนะคะ ป่าเดินไปเลยค่ะ เอาไปดูในราง เดินเข้าไปที่รางเลยค่ะ มาสิ อ้าว
10ยังนับก่อน
แตงกวาหยิบเลยลูกเบาๆนะ เดี๋ยวไข่แตก หนูหยิบขึ้นมาเลย
ช่วยหน่อย
ช่วยด้วยเหรอ หยิบเลย
ใบเดียวลูก
นับด้วยนะคะ
เดี๋ยวย่าดูก่อน
นับด้วยนะคะ ได้กี่ฟองแล้วคะ
โอเค
5เท่าไหร่คะ 6 7 8เดี๋ยวให้น้าพลอยช่วยเช็คหน่อยในตะกร้ามีเท่าไหร่แล้วน้าพลอย โอเค ไหนโชว์หน่อยสิ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำไข่เค็มกันนะคะ หยิบฟองน้ำมาก่อน ล้างก่อน เก่งจังเลย ค่อยๆถูค่ะ เดี๋ยวแม่ช่วยนะ
เอาน้ำใบเตยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้น้องดินสอพองนะครับก็ไข่ทั่วครับ แล้วพ่ออย่าให้เห็นตัวไข่เลยนะครับ เพราะถ้าเราพ่อเห็นตัวไข่อยู่ไข่จะเน่าได้นะครับ แล้วเดี๋ยวน้องใส่ตะกร้านี้ไว้ก่อนนะครับทำให้ครบที่เหลือนะครับ
ฉันต้องมาทำอะไรกับเธอเนี่ย
มันจุยๆอ่ะ แบบมีอะไร
มันแบบเป็นดินขาวๆใช่ไหม
ใช่เหมือนแบบเป็นขนม
เฮ้ย
ล้มจ้ะ
มันแบบ โอ้ no
โอ้โน
อันนี้น้องกำลังทำไข่เค็มนะคะ
แล้วมันจะแบบต้องให้มิดนะ เขาบอกว่าถ้ามันไม่มิดแล้วมันจะเสีย
ใช่มันจะแบบเน่าได้
เสร็จแล้วเดี๋ยวล้างมือออกก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคลุกกากขี้เถ้าแกลบนะครับขี้เถ้าแกลบจะช่วยเก็บความชื้นนะครับแล้วก็กันดินสอพองไม่ให้หลุดออกจากไข่นะครับ แค่นี้ครับแล้วเราเก็บไว้ได้เลย
อันนี้
ทำได้เลยครับ
ลองทำโคตรเลย
สนุกไหมคะ ชอบเหรอ ชอบขยำดินใช่ไหม เด็กเล่นดินเหรอ ให้มันมิดๆเลยนะ
ลงหลังมือหมดเลย โอ้ยเก่งมาก อันนี้น้องทำเองหมดเลย
กลับไปไปทำไข่เค็มให้คุณทวดได้แล้ว
ใช่ เอ๊ะมันมีทำแบบนี้กับดองเกลือนี่นะ
ใช่
ใช่ค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เหลืออีกหนึ่งค่ะ
เอาอย่าเพิ่งเหนื่อย
เหนื่อยแล้วเหรอลูก อีกหนึ่งลูก อีกหนึ่งฟอง เดี๋ยวฟองนี้โชว์กล้องหน่อยนะว่ามันใหญ่ขนาดไหน
ดีนะไม่ใส่เสื้อสีขาวมา
อืมไม่มีผ้ากันเปื้อนด้วยไง
หันมาแล้วก็อย่างนี้หนู ไม่ใส่ผ้ากันเปื้อน โชว์งี้ โชว์เพื่อนๆหน่อย ใหญ่ไหม ใหญ่มากเลย ปั้นซะใหญ่เลย อุ้ย
หลังจากที่น้องแตงกวาสนุกกับการทำไข่เค็มนะคะ ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาพบกับกิจกรรมจัดสวนถาดนะคะ ซึ่งที่นี่ก็มีต้นไม้นะคะ เตรียมไว้ให้ มีอุปกรณ์นะคะ หินเอยนะคะ ตุ๊กตาตกแต่งต่างๆ แล้วก็กระถางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อืม
โอ้โหมีตัวอะไรบ้างน่ะ
อืม อืม โอเคค่ะ
ใส่ดินเต็มๆเลย กิจกรรมแบบช่วยกันไงเนาะ
ต้นลง
นี่จะ แตงกวาจะวางอะไรตรงไหน บอกน้องพลอย อยากเอาต้นไหนไว้ตรงไหน เราจะเอาต้นสูงไว้ตรงไหนดี ต้นสูงสูงไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงริมเหรอ อืม
ขอโทษที
อย่าลงต้นกระบองเพชรนะ
เมื่อเราโรยกรวดหินนะคะ จนครบจนคลุมดินหมดแล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีค่ะ เดี๋ยวหก
หลังจากที่ได้จัดสวนถาดกันไปแล้วนะคะ แตงกวาก็ได้เดินดูรอบๆของฟาร์มมินิมูล่านะคะ ซึ่งก็จะมีหมูป่านะคะ เป็ดนะคะ ห่านนะ แล้วก็มีกิจกรรมให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการให้อาหารกระต่าย
โอ้ยลาปิด
น้องกระต่ายก็มีอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะให้เป็นผักกาดกับแครอทนะคะ
เขายังเคี้ยวอยู่เลยแตงกวาแป๊บนึงลูก โหเหมาะมากเลยเนี่ย ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็น ผู้ดูแลสวนสัตว์หรือเปล่าเนี่ย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หนู
ป้อนที่ปากเลยก็ได้ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเด็กๆจะเพลิดเพลินไปกับสัตว์ต่างๆมากมายเลยค่ะ น้องแตงกวาก็ยังเพลินกับการให้อาหารกระต่ายอยู่เลยนะคะ
อุ้ยมาหาพี่กวาเยอะเลยลูก
โอ้โห 4 ตัวเลย
โหเยอะเลย
อาหารพอไหมคะ
มาลุม มาลุมเลยโอ้ยโอ้ยมาลุมเลยเหรอ
ระหว่างที่เจ้ากระต่ายกำลังเพลิดเพลินกับการกินนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ของน้องแตงกวาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และอย่าลืม กด Subscribe นะคะ ติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆน่ารักน่ารักของน้องแตงกวาอีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
อยู่นี่แล้วกันเนาะ บ๊ายบาย
เต็มเลย